เป็นตารางประชาคมนะครับ แต่ละหมู่เบื้องต้นนะครับเอาตามนี้บอ นะครับ แต่ละหมู่
ครับ ผมสายทองหมอยาเก่าครับสอตหมู่5ด่านศรีสุขครับ อยากถาม ท่านประธานผ่านถึงนายกครับ ของหมู่5ก็มี เรื่องฝายครับ เรื่องฝายที่มัน อุดรูรั่วนะครับ มันกับผ่านไปที่ว่าแรงมากนะครับ มันก็น้ำได้หลายอยู่ช่วงหน้าแรงเมื่อกี้นี่มันเดี๋ยวนี้ก็ มีหูหัวอยู่ครับรูรั่วอยู่ อยากให้ทั้งสภาเฮา อนุมัติหรือของบไปอุดรูตัวนั้นครับ มันหูใหญ่อัดแล้วยังหูน้อยหูใหม่เกิดขึ้น กระสั้นปีหน้ามันก็ที่น้ำก็จะสงักมันจะไหลบ่พออีกครับย่านน้ำมันลดครับ ย่านน้ำมันลดย่านหน่อยย่านบ่พอใช้อีกครับ แต่ว่าแน่ๆเดี๋ยวนี้มันก็บ่แห้งหรอกแต่ว่าอยากให้ ผ่านถึงนายกว่าหาวิธีหรืองบ อะไรก็ได้ครับ ไปอุดหูน้อยตัวนั้น ช่วงหน้าแล้งเฮ็ดได้แห้งดีครับช่วงนี้ ถ้าจะน้อยฝนมาก็ กักเก็บน้ำไหลปลากระโทนอยู่ เสาฝนเสาตกปุ๊บมันก็จะ ขาดลงอีก มันมีหัวหูน้อยตัวนั้นนะครับ อันนี้ครับเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สองครับ อยากถาม ช่างครับโยธาว่าเรื่องถนนเพื่อการเกษตรครับ ช่วงนี้พอเฮ็ดได้ก็อยากให้เฮ็ดครับ คือหมู่4หมู่5ถนนเชื่อมมาระหว่างนะครับ หน้าโรงเรียนไปให้นางสมรนายสุนทรนี่นะครับ เชื่อมออกวัดธรรมงามครับ อ้อมมาถึงวัดสิริมงคลดอนขนุนครับนี่ทางไปเขื่อนนั่นนะอยากให้ แล้วก็เส้นอื่นอีกครับ อยากให้มันก็บ่โศกหลายดอก แต่ว่าอยากให้ไปเกียร์ๆให้หารถเกรดหรือรถอีหยังก็ได้อยากได้รถเกรดนะครับดี ถ้ารถไถมันก็ตู้หน้าตู้หลังมันก็บ่งามครับ อยากให้รถเกรด ปรับพอประมาณครับบ่แม่นว่าบ่จำเป็นต้องเอาดินไปใส่เพราะว่ามันดินมันมีอยู่แล้ว
เกตปั๊บ
ครับเกรดปรับครับมองมันเป็นรูปเป็นร่องครับ ประมาณนั้นแหละครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องที่สามนะครับเนี่ยอยาก เรียนประธานไปถึงนายก อยากให้นายกประสาน ไปตำบลพระพุทธบาทครับ ถนน ระหว่าง หมู่5ด่านศรีสุขไปหมู่5พระพุทธบาท ไปวังน้ำหมอกครับนายก อยากให้ไปประสานทางนายกพระพุทธบาท อยากเฮ็ดอยากได้ถนนเส้นนี้ครับเพราะว่ามันก็ จำเป็นครับเพราะว่าไทบ้านวังน้ำหมอกเขาก็อ้อมมาเลยให้อยู่ทางดอกขนุนเขาก็อ้อม มาพี่ครับไปบ้านเขาเนี่ยครับ อยากให้ประสาน เขาก็ว่าเขาขอแล้วว่าแต่เขาที่ขอแล้วเพราะว่าผ่านมาแล้วแต่ว่าได้จะเทือตั้งแต่ปี59มาได้ยินข่าวว่าเขาสิเฮ็ดนี่ทางเขาก็ว่าสิเฮ็ดแล้วสิขอแล้วว่าแต่ว่า ก็ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ อยากให้นายกประสานว่าขอถนนเส้นนี้ครับ เชื่อมกันระหว่างหมู่5พุทธบาทกับหมู่5ด่านศรีสุขครับ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ อะไรจะสอบถามทางนายกอยู่ไหมครับ
ถามทีเดียวแล้วให้นายตอบเลยค่ะแต่ละหมู่อะค่ะมีอะไรอยาก บอกไปแต่ละคนก่อน
เอาก็เชิญท่านนายกตอบไปหรือผอ.กองช่างตอบก็เชิญเลยครับ
ครับส่วนไอ้เรื่องของไอ้ที่หมู่5เนาะอยากทำไอ้
ครับ
ทางไอ้ซ่อมเกษตรนะครับเดี๋ยวเราจะดูงบประมาณของเราก่อนนะครับช่วงนี้ว่างบประมาณอะไรอย่างที่แจ้งกับของหมู่7นะครับ
ครับ ครับ
มันก็อยู่ในเคสเดียวกันนี่แหละเนาะที่จะซ่อมนะครับซ่อม คราวนี้มันจะได้กี่เส้นได้กี่ระยะทางความยาวเท่าไหร่
ครับ
เราต้องออกไปดูก่อนนะครับ
ครับไปเบิ่งให้แน่
จะสำรวจให้ คือตอนนี้มี2หมู่แล้วเนาะหมู่ 5หมู่7ครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางเชื่อมมันเดี๋ยวต้องประสานกับทางนายกโจดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ของสาย แล้วก็ไอ้ตัวอุดรอยรั่วเดี๋ยวจะให้ทางกองช่างออกไปสำรวจให้ว่ามันจะอุดใช้ยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้น้ำมันลงเลยระดับแล้วเนาะ
ลงมันเห็นรูอยู่แล้วครับเนี่ยมันทำได้ตรงนี้
ครับ ได้ครับ
ถ้าน้ำมาอีกก็จะทำไม่ได้ครับ
ถ้าน้ำมาอีกมันก็จะเกินรูใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
รักชัยชนะนะคะ จะสอบถามเรื่องไฟฟ้าส่องสว่าง ไม่ใช่ของไอ้ทางหลวงนะคะ ของอบตนะคะ คือว่าไอ้หมู่6นี่แจ้งไป2-3เทื่อแล้วเนาะว่าไอ้ อุปกรณ์การซ่อมแซมยังมาบ่ครบ แล้วบัดนี้ไอ้ทักไปไล่ไปเรื่องแก้เนาะค่ะตั้งแต่ล้มมา ปัญหาของไอ้ไฟส่องสว่างมันก็ชำรุดหลายจุด ไปไอ้เพิ่นออกไปแล้วเที่ยนึงแต่ว่าบ่มีการ ไอ้ซ่อมแซมหรือว่าเฮ็ดอีหยังดอก มันอัน เสาไฟส่องสว่างตัวนี้ที่มันเป็นหลังสิเนาะเซมาจังไดก็อยู่ในจุดเก่าเนาะค่ะเนาะตรงนี้นะฝากทางนายกบอกให้สร้างไฟฟ้านะเนาะค่ะ ไอ้ถ้าว่ามันอยู่จุดใดก็เฮ็ดง่ายมันมาเฮ็ดจุดเก่าแน่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นไล่ไปแล้ว2-3เทื่อก็ยังอยู่ในแบบเก่าอยู่ตรงนี้นะฝากไงค่ะ เพราะว่าไอ้ทางหัวหินขาวนี่ก็คือว่า เส้นไอ้ไฟส่องสว่าง
อันนี้นะครับเรื่องระบบไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ ผมกับบ่ได้นิ่งนอนใจนะครับกันผมก็เห็นแล้วนะครับว่าแต่ละบ้านมันเดือดร้อนนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ ประชุมกับช่างไฟแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเขาติดปัญหาอะไรอยากให้ผมช่วยอะไรเบื้องต้นนะครับผมก็ มีระยะเวลาก็คือให้เขาซ่อมให้เพราะอุปกรณ์ผมถามแล้วอุปกรณ์พร้อมไหมเขาบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้ว นะครับ เบื้องต้นนะครับเขาจะแก้ปัญหาในส่วนของไฟตกบ้านศูนย์กลาง นะครับก็
อืม
สำหรับช่างไฟนะครับผมเรียนงานให้เขาละ ให้เห็นความสำคัญนะครับหนึ่งให้แก้ปัญหาไฟตกบ้านศูนย์กลางให้เสร็จสองไปดอนขนุนลูกร้อยมันว่าตัดกับเหตุทำให้เรียบร้อย สามก็ให้ไป ไฟส่องสว่างแต่ละหมู่บ้านนะครับและคราวนี้เขาบอกผมว่าเขามี3คนและเขาบ่พอ ผมก็ได้คุยกับเขาเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเขา3คนงานเขาหนัก ผมก็รับไว้พิจารณาก็จะแก้ปัญหาให้เขา3คนก็คือคนหนึ่งนุจะเป็นคนขับกระเช้าเนาะซ่อมไม่เป็น อีกคนหนึ่งช่างไฟมีคนเดียว นี่แซงผู้เดียวซ่อมเป็นผู้เดียว กระเฮ็ดอยู่ผู้เดียวมือหนึ่งเสาหนึ่งมันก็บอกว่ามันสามารถขึ้นได้4เสาเท่านั้นเสียมันขึ้นแบบนั่นมันก็บ่ไหวอันนี้ตัวมันเองนะขึ้นเป็นคนเดียว อีกคนหนึ่งคือบอล เป็นผู้ซอยซื่อๆเก็บส่องระบบไฟผมเป็น สุดท้ายมันก็ทำงานคนเดียว มันไม่มีคนสลับขึ้นลงอะไรผมก็รับทราบปัญหาของเขา ผมก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกผม
เพราะว่าท่านนายกพูดไปหมดแล้วค่ะ
ฝากท่านนายกกับกองคลังค่ะ ไฮเบิร์ดสภานะคะขอเดี๋ยวสภาจะไฮเบิร์ดวันนี้ทางสภาขอค่ะไฮเบิร์ดค่ะ
เดี๋ยวมันจะมี เรื่อง จิตอาสานะครับวันที่ 29 นะครับเบื้องต้น จิตอาสาระดับจังหวัดนะครับไม่ใช่จิตอาสาระดับอำเภอ แล้วเป็นรอบเขาเป็นเจ้าภาพ
เบอร์
นะครับแจ็คพอต
แจ็คพอต
นะครับ เราเป็นเจ้าภาพแล้วมันจะมี3 ช้อยให้เลือก แต่ทางอำเภอลงมาดูพื้นที่แล้ว ช้อยที่1คือห้วยตาดเนาะมันบ่มีหม่องตั้งเวทีบ่มีหม่องจอดรถ มันก็ไม่สามารถที่ไปเฮ็ดได้เพราะเป็นระดับจังหวัดมันต้องมีเวทีมีอย่างมีหน่วยงานเข้ามาอันนี้เอาไว้ระดับอำเภอเราค่อยทำเนาะของ
โอ้
ข่าวช้อยที่2คือ ลอกผักตบเนาะ ลอกผักตบที่ห้วยกระผมมันบอกแต่ไปคุยกับนปภแล้วเพิ่นเฮ็ดให้บ่ทัน เพิ่นต้องไปเบิกเรือเบิกโป๊ะแม่นบ่ครับ ต้องใช้น้ำมันต้องใช้งบประมาณ ไปแจ้งเราเมื่อวันศุกร์เราว่าเราเฮ็ดบ่ทันต้องไปบอกเรายากคือทาสีกำแพงโรงเรียนRO นะครับเอางานง่ายๆนะหากินง่ายๆนะครับ
<laughs> เอาไง
เอาหากินง่ายๆเรื่องอะไรที่ง่ายที่ยากผมเสนอไปวัดถ้ำหามเนาะพอไปมองแล้วตอนแรกว่าจะขึ้นไปวัดที่สาธารณประโยชน์เนาะขึ้นไปวัดอุ้ยขึ้นไปตัดหญ้าทาสีเพิ่นก็บ่ได้หลวงพ่อเพิ่นสิด่า นะครับพอทุกท่านต้องการมีผลงานผมเข้าใจอยู่ครับ
ครับ ท่านสมาชิกท่านใดจะมีข้อ แจ้งเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับ
เชิญครับ
ผมสายทองมอยาเก่าครับ อยากถามประธานไปบอกนายกแล้วครับว่า อยากได้ลูกป่าครับเพราะว่าที่หมู่5ชาวบ้านก็ว่าคือบ่หาป่ามาปล่อยได้ผู้ใหญ่คือบอกผู้ใหญ่ซะก่อนอันดับแรกผู้ใหญ่ก็ว่าก็อบต.นี่ไปถามนายกเบิ่งตัวนี่นะครับ บัดนี้เฮ็ดจังได๋จะได้ลูกป่ามาปล่อยฝ่ายเขาก็แล้วแล้วนี่นะครับ อยากประธานเรา มีโอกาสหรือมี power นายกด้วยไปขอประมงมาแจกให้ชาวบ้านเรา ทุกหมู่ที่มีสระน้ำที่มีฝายนะครับอยากให้มีผลงานว่าเรามีลูกปลามาปล่อยปีนี้10,000 ตัว จังซี่นะครับบ่แม่นว่าปีกายนี่ก็บ่มีครับปีนี้ก็บ่มีได้น้ำอยู่อ่อนแพ้หันปีนั้นได้2 ถุงครับมาปล่อยปลาวันประมงโลกครับประมงโลกประมงประเทศนะครับผมมาปล่อยด้วยมาร่วมงานด้วยได้ปลาไป2 ถุงครับ อยากได้สักหลายก็ทันครับ ได้บ่ครับ
เรื่องปล่อยป่านี่เคยเจอแล้วนะคะ เขาให้มาเป็นรถด้วยนะคะแต่ผู้นำเอาไป ปล่อยสองกระบอก
1 ตัว
ประมงนะครับเรื่องระเบียบการขอพันธุ์ปลานะครับ
ครับ
ของทางอบต.นะที่ขอได้นะครับเพราะว่าเป็นวันสำคัญเป็นจิตอาสา นะครับขอได้ ต่อไปการขอ จะต้องเป็นผู้นำชุมชน ที่รับผิดชอบสระ ตรงนั้น นะครับคนที่รับผิดชอบคืออย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยทอนเนาะ ตอนนี้มันเป็นความรับผิดชอบของชลประทาน ผู้ขอคือชลประทานเบื้องต้นนะครับตนชลประทานจะโยนมาให้เราเราค่อยขอได้ นะครับ อันสาหมูหาคือกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นของหนองสาธารณะของหมู่บ้านนะครับ ทำวาระการประชุมของหมู่บ้านนะครับไปขอได้เลยนะครับแต่ว่าเขาจะถามว่า มันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่บรรจุน้ำเลยเท่าไหร่เท่านั้นแหละครับที่ต้องทำเพิ่มให้เขา เพราะว่าอบต.นะครับ มันมี ข้อร้องเรียนเนาะอันนี้ที่ประมงที่ผมไปขอ มันมีขอร้องเรียนจากของอุดรเป็นของเขานี่แหละ แต่เป็นของอุดรเป็นเรื่องการขอกุ้ง นะครับ ขอกุ้งโดยนายกผ่านอบต.ไปนี่แหละครับไปขอกุ้งเพราะเป็นของเขาเนี่ยเป็นของอุดรไปขอกุ้งแล้วเอาไปขาย นะครับ ที่กุดจับมันจะมีกุ้งเนาะ
ครับ
นะครับแล้วเพื่อนเอาไปขายมันเลยเกิดเรื่องเกิดราวกันคู่ต่อสู้ไปร้องนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ที่อ่างน้ำพานนี่แหละ ขอลงอ่างน้ำพาน อันนี้ผมแจ้งนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านคงจะบ่เห็นคือยังนายกอบต.หรอกว่าสัตว์ผมว่าเก่า
ผู้ใหญ่บ้านเองครับ
นายกครับ อาจารย์เป็นถามว่า
ไม่มันอยู่ในแผน5 ปีอยู่ในหมู่7อยู่ในแผน
ท่านสมาชิกครับ
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์คือ เรื่องไฟฟ้าเนาะเรื่องถนนลูกรังเนี่ยค่ะจะให้สมาชิกเขานั่งเข้ามาเลยไหมหรือว่าจะให้ผ่านประชาคมไปก่อน ความต้องการความเดือดร้อนที่จะซ่อมแซมนะ
จริงๆแล้วดำเนินการเลยนะครับ
เส้นทางจุดแล้วก็หลอดไฟกี่หลอดแต่ละหมู่บ้านให้เขาทำเข้ามาเลยไหม
ทางนายกเป็นกำหนดว่าสิเพิ่มให้แต่ละหมู่บ้านจักหลอดดีกว่าผมว่า แต่ถ้าว่าเห็นมาโลดนี่เกิดหมู่บ้านนี่เสนอไป10หลอดมีบ่ล่ะ
ครับถูกต้อง
ต้อง
ว่าเพิ่นสิจ้างหมองใดเอาได้หมองใดหมองใดแน่เนาะ
สมาชิกแต่ละหมู่บ้านครับแจ้งว่าจุดไหนจะเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาทาง ช่าง
ก็ให้
ก็แจ้งมาก่อนหน่อยได้ขามันก็ต้องเป็นเหล็กจากแต่ประปาเหล็กกับอะไรครับเพราะมันเหล็กจากธรรมดาคนสี เพราะว่าปีนึงเนี่ยเขาสนิมเรา อยู่หมู่สาม ก็เรื่องไฟส่องสว่าง เรื่องถนน การเกษตรก็ให้สมาชิกแต่ละหมู่บ้าน แจ้งเข้ามาครับว่าจะไฟฟ้าจะลงจุดไหนจุดไหนแจ้งเข้ามาแล้วช่างเขาจะไปสำรวจอีกที ถ้าช่างไปสำรวจเขาไม่รู้ว่าจะลงจุดไหน ก็เรื่องถนนเหมือนกันจะทำเส้นไหนก็แจ้ง
เอาเอกสารมาบ่ค่ะ
ลงลายเลยบ่
ลงในไลน์
ลง
ลายเนาะ
ลงในไลน์ยังไง
ง่ายๆถ่ายรูป
ใต้รูปถนนก่อน
ครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันหลายจุดเด้
คือแก้
ช่างบอล
ครับ
อย่าว่าจะไปสำรวจนะครับเด้ออยากให้ไปสำรวจอีหลีครับคือเรื่องถนนเพื่อการเกษตรนี่แหละเพราะว่าอย่าบ่ต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านอีกหรอกเพราะว่าคือเขาคุยกันตรงจุดนี้แล้วครับว่าจะไปทำก็ไปทำไปเลยครับเรื่องประชาคมก็ประชาคมเรื่องอื่นไปเรื่องถนนคือแต่ปีกายนี่ครับปีกายปีก้อนนี่ มันบ่ได้เห็นนะครับอยากให้ไปเกียร์ก้อนฝนจะมาชะล่างลงไปอีกนะครับอยากให้ทำจุดนี้แหละครับ
มันไม่ได้เฮ็ดเพราะอย่างครับมันไม่มีบริหารผมแจ้ง
ครับครับก็นั่นแหละ
อยู่ในฐานะรักษาการมันก็บ่เหมาะที่จะไปเรียก
ครับครับครับรับทราบครับรับทราบแต่ทีนี้มันมี
นายกคนนี้เรารู้
ลุยแล้วนายกเราพร้อมแล้วพร้อมแล้วเนี่ยนายกเราเนี่ยครับเนี่ย
เพราะมันมีบริหารมันก็หมอเขาเป็นข้าราชการจะไปเฮ็ดที่นั่นนะครับ
ครับครับครับก็เห็นพูดรับปาก
รอผู้บริหารเข้ามา
ครับรับปาก
พอมีแล้วเห็นเรื่องทำได้เลย
ครับได้เลยครับตามบายครับที่นี่พร้อมแล้วครับ
มาอีก
รอฟังข่าวดี
ณ บัดนี้ครับปิดประชุมครับ
ลง